รับประกันให้ถ้าเป็นอู่ในเครือซ่อมไม่ดีซ่อมใหม่ให้ครับแล้วเดี๋ยวนี้ไม่กล้าซ่อมไม่ดี เพราะถ้าเราเป็นฝ่ายถูกที่ถูกเขาชน มันจะมีเงื่อนไขตัวนึงที่ออกมาใหม่ๆเมื่อต้นปีนี้แหละ ขาดประโยชน์จากการใช้รถ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ มีคำถามบอกว่า ถ้าเกิดเราไปซ่อมอู่ แล้วอู่ซ่อมไม่ดีเนี่ยเราสามารถเคลมได้ไหมเราขอพูดก่อนว่าอู่เป็นอู่ในเครือไหม ที่บริษัทประกันภัยส่งไปซ่อม อันนั้นบริษัทต้องรับผิดชอบละ หลายๆอู่รับผิดชอบ ซ่อมสีใน1ปีแต่ถ้าเกิดท่านไม่พอใจท่านไปซ่อมอู่นอกเครือนะว่าอู่ที่ท่านไว้ใจ อันนั้นบริษัทไม่รับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นอู่ห้างนะที่เป็นอู่ในเครือบริษัท หรืออู่ที่ไม่ใช่อู่ห้างที่เป็นอู่ในเครือบริษัทถ้าบริษัทส่งไปซ่อมแล้วนะถ้าเกิดซ่อมไม่ดีนะท่านสามารถที่จะเปลี่ยนอู่ซ่อมได้ใหม่เลยเพราะบริษัทก็ต้องคำนึงเรื่องนี้อย่างมากทางศรีกรุงโบรกเกอร์คำนึงตรงนี้ว่า ลูกค้าที่ไปผ่านศรีกรุงโบรกเกอร์นะอะไร แท้ไปแท้มา เทียมไปเทียมมาธรรมชาติของลูกค้าอยากจะเปลี่ยนของแท้อันนี้ก็ยากรถ1ปีหรือ2ปีโอเคเปลี่ยนของแท้ให้ถ้าของคุณเป็นของเทียม คุณจะเปลี่ยนของแท้ อย่าหวังนั้นศรีกรุงโบรกเกอร์ก็จะคอยดูแลว่าอู่ในเครือของบริษัทประกันภัยนะ ดูแลท่านไง ถ้าเกิดซ่อมแล้วสีไม่เหมือน อะไรของเราของแท้ไปเปลี่ยนของเทียมศรีกรุงโบรกเกอร์ไม่ยอมจะต้องเป็นพี่เลี้ยงของพวกคุณ ไว้ดูแลคุณเพราะนั้นผ่านศรีกรุงโบรกเกอร์สบายใจครับรับประกันให้ถ้าเป็นอู่ในเครือซ่อมไม่ดีซ่อมใหม่ให้ครับ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่กล้าซ่อมไม่ดี เพราะเดี๋ยวนี้มี ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกที่ถูกเขาชน มันจะมีเงื่อนไขตัวนึงที่ออกมาใหม่ๆเมื่อต้นปีนี้แหละ ขาดประโยชน์จากการใช้รถรถเก๋งให้วันละ500กระบะให้วันละ700รถตู้ให้วันละ1,000นี่คือสิ่งที่บริษัทไปคำนึงและกลัวที่สุดว่ารถต้องซ่อมแล้วรีบเสร็จจะได้ไม่จ่ายผลประโยชน์จากการใช้รถโอเคนะครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ